เอาละครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะเล่นตำแหน่ง TANK นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็น main tank นะผมก็สำหรับตำแหน่ง TANK นะฮะจะเป็นตำแหน่งที่พิเศษกว่าตำแหน่งอื่นๆนะเพราะว่ามันมีแค่คนเดียวนะฮะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญต่อทีมมากๆนะครับผมและมีผลต่อเกมมากเลยทีเดียวนะฮะนะถ้าหากใครสงสัยนะครับว่าเล่นตำแหน่งไหนถึงจะแบกเกมได้นะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า TANK นะขนาดตำแหน่ง DPS เนี่ยยังแบกไม่ได้เท่า TANK เลย เพราะว่าต่อให้ DPS เนี่ยเล่นดีหรือยิงแม่นแค่ไหน แต่ว่าถ้าหาก TANK ในทีมเนี่ยทำ space หรือว่าโซนพื้นที่ไม่ได้นะครับผมก็จะไม่มีโซนเล่นนั่นเองแทบจะชี้ผลแพ้ชนะได้เลย ก็สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะผมหรืออยากจะบอกคนที่อยากจะเล่นตำแหน่ง TANK นะฮะอย่างแรกเนี่ยผมอยากแนะนำให้ไปฝึกเล่น TANK ให้ครบ สาม ประเภทก่อนนะครับผมเพราะว่า map ต่างๆเนี่ย TANK บางตัวมันก็ไม่เอื้ออำนวยจะเล่นเท่าไหร่นะผมฉะนั้นการที่เรามี hero pool หลาย ๆ ตัว หรือว่าสามารถเล่น TANK ได้หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะถ้าหากเราเล่นได้นะครับผมคนในทีมเราก็จะเล่นง่ายขึ้นด้วยนะผมก็ TANK ประเภทแรกเนี่ยที่ควรจะฝึกเล่นให้เป็นก่อนนะครับผมนั่นก็คือเป็นประเภทพวก TANK ชน damage นะผมอย่างเช่นไรฮาร์ซิกมาโอลิซ่าอะไรอย่างนี้ จะเป็น TANK ประเภทที่ยืนรับ damage เป็นหลักนะฮะกับ TANK อีกประเภทหนึ่งนะเป็น TANK สายป่วนหรือ TANk dive นั่นเองนะเป็น TANK ประเภทกระโดดทรายนะผมหรือว่าไปล้วงแนวหลังศัตรูนะอย่างเช่นดูมฟิสแฮมมอนหรือวินสตันนั่นเองนะเป็นพวก TANK ที่มี skill ขึ้นลง high ground ได้สะดวกนะสำหรับ TANK ประเภทนี้ ส่วน TANK ประเภทสุดท้ายนะอันนี้คือผมจัดมาเองนะผมก็เป็น TANK ประเภท assassin นะเป็น TANK ที่เน้นไม่ป่วนศัตรูแล้วก็ไม่ได้ยืนชน damage ด้วยนะผมเป็น TANK ประเภทที่เน้น kill เป็นหลักนะประโยชน์ของ TANK ตัวนี้มีแค่อย่างเดียวเลยก็คือการตัดศัตรูก่อนเริ่ม fight นั่นเอง อย่างเช่น Roadhog นะครับผมหรือ Junker Queen เป็นต้น เป็น TANK ประเภทจับตายฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่เหมาะจะเล่นกับเกมยื้อนะเพราะว่า TANK ประเภทนี้เนี่ยมันชน damage ได้แค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าตัวมันไม่มีเกราะไม่มีโล่เลยนะผมมีแค่ตัวเปล่าๆนะซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมี TANK ประเภทนี้มาเพิ่มอีกเป็น TANK ที่เน้นฆ่าเป็นหลักนะผมคือเป็น TANK ที่เน้นนัวเอาง่ายๆนะเน้นนัวอย่างเช่น map ยึดจุดหรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่น dive comp มาแบบกระโดดใส่เรานะแบบโดดมาให้เราฆ่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งไล่เก็บ unit แบบเป็นตัวๆนะผมอย่างเช่น Roadhog hook มาฆ่า หรือไม่ก็ Junker Queen ปามีดแล้วก็ดึงกลับมาอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันจะเป็น TANK ที่เล่นยากหน่อย เพราะว่า TANK สองตัวนี้เนี่ยมันใช้ skill play ในการเล่นสูงนะต่างจาก TANK สองประเภทแรกนะที่เป็น TANk dive กับ TANK ยืนนะสองประเภทนั้นจะเล่นง่ายกว่า ก็ถ้าให้แนะนำนะผมก็ให้เน้นไปที่ สอง ประเภทแรกก่อนนะฮะหลักๆผมแนะนำว่าให้ฝึกเล่นไว้หลาย ๆ ตัวนะผมอย่างเยอะก็ สองสาม ตัวนะฮะตำแหน่ง TANK เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ one trick ยากมากๆนะฮะเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียว มันจะต่างจากตำแหน่ง DPS หรือ Support นะครับผมที่ต่อให้คนนึงเป็น one trick นะครับผมเล่นอยู่ตัวเดียว แต่มันก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่คอยเปลี่ยนตัวแก้เกมตลอดเวลานะแต่สำหรับตำแหน่ง TANK ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะฉะนั้นถ้าหากคุณเป็น one trick tank แล้วก็นะผมคุณต้องเป็น one trick tank ที่ดีจริงๆนะถึงจะ one trick ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า one tick แล้วเล่นไม่ได้นะก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นลำบาก คือเอาง่ายๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นภาระทีมเลยนะฮะแทนที่จะเป็นความหวังของทีม ก็นะผมเรื่องต่อมานะผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะผมสำหรับตำแหน่ง TANK ที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยสังเกตกันนะฮะนั่นก็คือ position การยืนนะอันนี้คือเป็นปัญหาโลกแตกมากที่ผมเจอบ่อยตอนเล่น rank คนเล่น TANK ส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดเรื่องนี้กันเยอะ อย่างเช่นไปไกลเกินไปนะครับผมจนทำให้ support เนี่ยไม่สามารถช่วยได้ หรือไม่ก็ไปไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามนะฮะโดยที่ไม่ได้ไปดูข้างหลังเลยนะว่าเพื่อนเราเนี่ยกำลังโดนรุมกระทืบอยู่นะซึ่งการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะผมคือสามารถชี้ผลแพ้ชนะใน fight นั้นได้เลยนะว่าเราจะเลือกไปไล่ฆ่าฝั่งตรงข้าม หรือว่าเราจะเลือกกลับมาช่วยเพื่อนนะผมซึ่งผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องกลับมาช่วยเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับผมบางครั้งการกลับมาช่วยเพื่อนเนี่ยมันทำให้แพ้ การไปไล่ฆ่าฝั่งตรงข้าม โดยที่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังบางครั้งมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะผมก็หลักๆเลยนะผมไม่ว่าเราจะเลือก choice ไหนนะฮะเราก็ต้องอยู่ในบริเวณที่เพื่อนมองเห็นเรานะผมเพื่อนสามารถช่วยได้นะอันนี้สำคัญเลยนะผมอย่าไปไกลเกินไปนะฮะคืออันนี้ผมก็ไม่สามารถแนะนำแบบชัดเจนได้นะเพราะว่า TANK แต่ละตัวเนี่ยวิธีเล่นมันต่างกัน อย่างเช่น TANK บางตัวเนี่ยจะดีกว่านะผมถ้าเล่นคอย save เพื่อนเป็นหลัก หรือว่า TANK บางตัวเนี่ยจะเก่งต่อเมื่อเล่นไปไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะอันนี้มันก็จะพูดยากหน่อยนะผมเพราะว่า TANK แต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำผู้เล่นใหม่นะผมหรือคนที่อยากจะมาลองหัดเล่น TANK โดยการสังเกตภาพรวมของเกมนะผมทั้งฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฮีโร่ที่เพื่อนเราเล่นนะครับผมคือเอาง่ายๆสุดเลยนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราต้องสังเกต support ในทีมเราก่อนนะผมไม่ว่าเราจะเล่น TANK ตัวอะไรก็ตามนะฮะว่าเพื่อนเราเล่น heal ประเภทไหนนะแบบว่า heal หนักหรือเปล่าหรือ heal เบาหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเกิด heal เบาเนี่ยเราอาจจะเล่น safe นิดนึงนะฮะไม่ได้เอาตัวไปโดน damage หนักมากอะไรขนาดนั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยทีมเราเล่นตัว heal หนักมาอะไรอย่างนี้ผมก็จะใส่เต็มเลยนะผมวิ่งไปชน damage เต็มที่เลยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามัน heal ทันอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเคยเล่น support แล้วผมโดนคนไทยเนี่ยแหละที่เล่น TANK มันด่านะครับผมด่าว่าไม่ heal ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเดินไปรับ damage ไม่เคยหลบข้างกำแพง หรือว่าเดินหลบ damage มาให้ support heal เลยนะผมวิ่งไปโดน damage แล้วพอตายปุ๊บก็มาว่า support ว่ากาก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้คนเล่น TANK เข้าใจกันด้วย ไม่ใช่ว่าเล่น TANK เลือดหกร้อยแล้วมันจะร่วงไม่ได้นะครับผมบางเกมเลือดหกร้อยวิเดียวก็หายได้นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็เสริมให้นิดหน่อยนะสำหรับ map payload หรือ map ยึดจุดนะฮะบางคนอาจจะเข้าใจว่าตัวตัว TANK เนี่ยต้องยืน point ตลอดเวลา ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับผมหน้าที่ตัว TANK เนี่ยคือต้องไปโซนพื้นที่ ควรจะไปไล่บี้หรือว่าไปวิ่งไล่ฝั่งตรงข้ามที่คอยยิงฟรีดีกว่านะครับผมแล้วให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยมายืน point นะฮะบางครั้งเราอาจจะบอกให้ DPS ไปฆ่าฝั่งนู้นให้หน่อยสิตัวที่ยิงฟรีแต่ถ้าหากว่าตัว DPS เราเนี่ยเผลอพลาดขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนฆ่าได้นะและตัวนั้นเนี่ยมันก็ยังยืนยิงฟรีอยู่อย่างนั้นนะครับผมสู้ตัวเราเองเนี่ยที่เป็น TANK เนี่ยไปไล่เองดีกว่า หนึ่ง คือต่อให้เราฆ่าไม่ได้นะฮะเราก็ไล่เขาได้ สอง คือเราไม่ตายด้วยนะผมเพราะเลือดเราเยอะคือเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงด้วยนะว่าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยจะฆ่าได้หรือไม่ได้หรือเปล่า นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมรู้คร่าวๆนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ทำขึ้นมาเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่น TANK นะผมหรือคนที่ต้องการจะศึกษาตำแหน่งนี้ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยถ้าชอบคลิปของผมนะอยากให้กำลังใจกันก็กดไลค์ให้กันได้นะครับหรือถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับก็กด Subscribe ไว้ได้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ